ดวงรายวันตามเดือนเกิดประจำวันที่ 13 เมษายน 2566 คนเกิดเดือนมกราคม ถ้าเอื่อยเฉยไม่ลงมือจริงจัง คงได้อะไรมาแค่นิดๆหน่อยๆนะครับ อย่าตามใจตัวเองมากครับ ทุ่มเทให้เต็มที่ดีกว่า มีโอกาสได้มาเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ มีเกณฑ์เดินทางไปติดต่อเจรจา หรือต่อสู้แข่งขันบางอย่าง เหนื่อยแน่ครับวันนี้ ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับ ระวังมีเหตุขัดแย้งวุ่นวายเกิดขึ้นได้ครับ คนเกิดเดือนมีนาคม มีเกณฑ์ได้จับงานใหญ่ งานสำคัญที่คนอื่นทำไม่ได้ครับ ต้องใช้ทั้งพระเดชและก็พระคุณ จัดการอย่างตรงไปตรงมา มี backup เพียบ ลุยเลยครับ คนเกิดเดือนเมษายน ระวังการทำตัวลับๆล่อๆหน่อยนะครับ ทำให้มีปัญหารอบตัวได้ครับ อย่าตามใจตัวเองมากเกินไป การทุ่มเทจริงจัง รู้จักพลิกแพลง น่าจะช่วยแก้ปัญหาได้ครับ คนเกิดเดือนพฤษภาคม ระวังปัญหาการเงินให้ดีนะครับ อย่าลงทุนสิ่งเสี่ยง อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด ถ้าร่วมงานกับคนอื่นๆ มีโอกาสสำเร็จอย่างราบรื่นคล่องตัวด้วยครับ คนเกิดเดือนมิถุนายน รู้สึกอึดอัด มีแรงกดดันรอบตัวนะครับ อย่าอ่อนแอจนเกินไปครับ คุมอารมณ์ให้ดี อาจจะมีเรื่องขัดแย้งวุ่นวาย ไปหาที่เปลี่ยนบรรยากาศหรือเปลี่ยนอารมณ์บ้างน่าจะดีนะครับ คนเกิดเดือนกรกฎาคม มีเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยว หรือออกไปหาอะไรสนุกๆทำครับ แวบได้ก็คงแวบ อยู่ไม่ติดที่แน่ๆ แต่ระวังจะเจอภาระหนักงานเพียบเลยนะครับ เหนื่อยแน่ครับ คนเกิดเดือนสิงหาคม เป็นฝ่ายตั้งรับมากไปหน่อยนะครับ รอจังหวะรอโอกาสเกินไป ขาดความกระตือรือร้น เรื่อยๆมาเรียงๆเกินไปนะครับ อาจจะถูกเอาเปรียบจากคนอื่นได้ครับ คนเกิดเดือนกันยายน มีไอเดียหลากหลายที่อยากทำเยอะแยะไปหมด ก้มหน้าก้มตาลุยทำไปเลยครับ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะครับ มีดีอะไรก็ต้องอวดต้องแสดงออกมาครับ คนเกิดเดือนตุลาคม อารมณ์อ่อนไหว อาจรู้สึกท้อแท้ ยอมแพ้อะไรง่ายๆไปหน่อยนะครับ ระวังจะถูกเอารัดเอาเปรียบมากเกินไป เข้มแข็งไว้ครับ โอกาสดีๆกำลังเข้ามาครับ คนเกิดเดือนพฤศจิกายน วันนี้วันพระไปไหว้พระทำบุญน่าจะดีนะครับ อาจจะมีเหตุให้กังวลลังเลอะไรบางอย่างด้วยนะครับ อย่าห่วงคนอื่นนัก อาจจะต้องรับภาระหนักแทนคนอื่นได้นะครับ คนเกิดเดือนธันวาคม การเงินโดดเด่นมากๆนะครับ วันนี้มีเกณฑ์ที่จะได้จับเงินจำนวนมาก หรืออาจจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องครับ จะมีโชค มีโอกาสดีๆ ที่ทำให้ปลื้มปริ่มดีใจเข้ามาแน่ครับ